ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ realme C เจ็ดสิบห้า ครับผม เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง realme นะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม ROV เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม พร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ เจ้า realme C เจ็ดสิบห้า นะ ถือได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่ให้การใช้งานมาครบเลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นเลยก็คือในเรื่องความแข็งแรงความทนทานเนาะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับสโลแกนที่ว่ากันน้ำกันกระแทกไร้กังวลครับ ตัวนี้เนี่ยมีแบบ ค่ากันน้ำในระดับ ไอ พี หกสิบเก้า เลยนะครับ ก็คือมาตรฐานสูงมาก ก็สมมุติว่าตัวเครื่องเนี่ยมันจมน้ำไปในระดับความลึกไม่เกิน ศูนย์จุดห้า เมตรนะครับ หรือว่าครึ่งเมตรเนี่ยก็อยู่ได้นานถึง เจ็ด วันเลยนะครับทุกคน ถ้าจมลงไปประมาณ สอง เมตรเนี่ยอยู่ได้นานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แต่ผมเชื่อเลยครับว่าน่าจะอยู่ได้นานกว่านั้นแน่นอน เพราะว่า โอ้โห ไอมาตรฐานกันน้ำระดับนี้เนี่ยก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะครับทุกคน แล้วตัวนี้นะครับตัวกระจกหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นตัว Armor Shield ด้วย ก็คือทนแบบทานระดับ flagship เลยเนาะ แล้วก็กันกระแทกรอบด้านด้วยนะครับทุกคน ก็เป็นมือถือที่คนที่จะซื้อให้แบบญาติผู้ใหญ่หรือว่าซื้อมาใช้งานเอง คนที่แบบเดินทางแบบ adventure ใช้งานแบบสมบุกสมบันรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ โอเคครับ เข้าเกมมาแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกแล้วกัน ตัวชิปของเขาก็จะเป็นตัว MediaTek Helio G เก้าสิบสอง Max นะครับ ก็ตัวกราฟิกเนี่ยภาพ HD เปิดสูงมากได้นะครับ การแสดงผลปรับได้ที่สูงนะครับ ปรับไปสูงยังไม่ได้เนาะ Particle ปรับสูงมากได้ครับผม ตั้งค่าสนามรบก็เปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ครับ ปรับได้แบบนี้เลย ส่วนตัวผมมองว่าชิปตัวนี้เนี่ยก็ อาจจะไม่ได้หวือหวามากนะครับ ถ้าอยากจะเล่นเกมแบบลื่นๆเนี่ยก็คงต้องปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับที่มันเหมาะสมแล้วกันนะครับ ถ้าปรับสุดเนี่ยบางช่วงบางจังหวะอาจจะมีดึกดักดึกดักบ้างแหละ แต่เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าเขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวมองว่าต้องปรับให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมเนาะ เพราะว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นใช้งานนะครับ ถ้าพูดถึงการใช้งานแบบโซเชียลมีเดียอุ้ยเลือกตัวละครทันเขาอยู่นะ พูดถึงในเรื่องการใช้งานทั่วไปสลับไปมาระหว่างแอป ใช้งานในเรื่องตัวโซเชียลมีเดียไถแบบฟีด Facebook ไถ TikTok อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ใช้งานได้ลื่นครับ เพราะว่าจากที่ได้ลองสัมผัสมาก็ถือว่าโอเคเลย เนี่ยก็เกิดเลือกตัวละครก็ทันเขาอยู่ ตัว video skin ก็อาจจะไม่ได้มาเร็วมากนะครับ ก็ เนี่ยครับมีฟึบฟึบแต่ก็โอเคมาเนียนตาดีนะครับ เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ ซีรีส์ G ของทาง MediaTek ก็แน่นอนครับเน้นในเรื่องตัวกราฟิกในเรื่องการเล่นเกมอยู่แล้วเนาะ สเปคใช้งานของเขาเป็นยังไงบ้าง realme C เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็วางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นจะมีตัว Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แล้วก็ตัว Ram แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกจะขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวนี้ได้หน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยเป็น Full HD Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ตัวกระจกแข็งแรงทนทานมากเป็น Armor Shield ครับ ทนทานระดับเรือธงเลยหรือว่าระดับ flagship เลยนะครับ ต้านแรงการกระแทกแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย ชิปก็ MediaTek Helio G เก้าสิบสอง Max ครับ แรมก็ มีสองขนาดให้เลือกอย่างที่ผมแจ้งไปเนาะ ROM มีสองขนาดให้เลือกอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับทุกคนแบตเตอรี่ หกพัน มิลลิแอมป์ครับก็เป็นมือถือที่แบบ สำหรับ adventure โดยเฉพาะเลยคนที่แบบเข้าป่าเข้าดงอย่างเงี้ยครับไม่ได้ชาร์จแบตบ่อยๆเหมาะแน่นอนครับ ลำโพงเขาก็อยู่ ตัวเดียวนะครับทุกคนแล้วก็มีโหมดเร่งเสียงโอ้โห ตัวเดียวแต่ว่าเร่งโหดมากเร่งไปแบบ เนี่ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะบ้าบอ <laughs> จะเร่งไปอะไรขนาดนั้นเนี่ย มามาดูกันครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ข้าจะไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตอนนี้ก็โอเคตัว frame rate ก็ยังคง อยู่ที่ หกสิบ หกสิบเอ็ด อยู่เนาะ ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มา
ไม่มีใครหยุดข้าได้
วิ่งมาวิ่งมา เฮ้ยประทับใจนะในช่วงที่เราแบบฟาร์มของอยู่นะครับ frame rate นิ่ง touch ดีครับ จอใหญ่สวยใสดี refresh rate ของหน้าจอของเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับทุกคน เป็นมือถือที่คนที่แบบ ทำงานในที่กลางแจ้งเนาะอืม พี่ๆไรเดอร์ที่แบบอาจจะทำมือถือหล่นมือถือร่วงขี่รถตากแดดตากฝนบ่อยๆคนที่ทำงานแบบสมบุกสมบันอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ตอบโจทย์เลย ลำโพงก็ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะเปิดฟังเพลงในระหว่างทำงานได้แบบชิวๆเลย <laughs> เสียงดังมาก อ่าก็โอเคครับนี่คือ feeling ในช่วงที่เราแบบ อุ้ยอุ้ยช่วยช่วยช่วยมาเอา อืม feeling ในช่วงที่เราช่วยฟาร์มของก็โดยรวมถือว่าโอเคครับทุกคนทำออกมาได้ดีมากในช่วงแรกๆนะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปแบบ ปั๊มเวลไปฟาร์มของไป up skill ให้มันได้เยอะๆกันแล้วกันเดี๋ยวจะตัดกลับมาให้ดูในช่วงที่แบบเข้าด้ายเข้าเข็มช่วงชุลมุนอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างจะไหวแค่ไหนนะครับ ตอนนี้เราก็เล่นเกมมาได้ประมาณเจ็ดนาทีจะแปดนาทีแล้วนะครับทุกคน feeling ในการเล่นเป็นยังไงบ้าง ลื่นไหล smooth ดีนะครับก็โดยรวมแล้วภาพรวมแล้วผมถือว่าเขาทำออกมาได้ดีนะแต่ว่าตัว frame rate เนี่ยอาจจะไม่ได้นิ่งอยู่ที่ ห้าเก้า หกสิบ นะครับบางช่วงบางจังหวะเนี่ยก็มีร่วงลงมาแบบ สี่สิบ ต้นๆบ้างถ้าเราฟาร์มเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเนี้ยครับ ห้าแปด ห้าเก้า ประมาณนี้เนาะ แต่โดยรวมแล้วภาพรวมแล้วก็ถือว่าโอเคดีครับถือว่าโอเคดีในเรื่องการแบบเล่นเกมแต่ว่าก็แนะนำให้ปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอควรแล้วกันนะครับทุกคน อืมไปไหนจ้านี่
ตามข้ามาเลย
ปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับเออที่เหมาะสมอะไรเงี้ยครับผมว่าเล่นได้สนุกแน่นอน เนี่ยตอนนี้ก็เห็นไหมอยู่สองตัวนะ frame rate ก็อยู่ประมาณห้าสี่ ห้าห้าประมาณนี้แต่ถ้าช่วง on เนี่ยก็มีสี่สิบต้นๆนะครับความร้อนมีอุ่นๆมือตามขอบครับลำโพงผมก็โอเคดีครับถึงแม้ว่าจะเป็นลำโพงตัวเดียวถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบเร่งเสียงไปแบบ ดังจ๋า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ปล่อยกลางเลยเรา เอามัน ยังไงก็ชนะรอบนี้เพราะว่าเหมือนเจอแต่บอทหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์แต่พิมพ์ด่ากันอยู่นะเมื่อกี้ เพราะว่าคิวขาดมากเลยเนาะอืมยี่สิบเก้าต่อสี่อ่ะเล่นยังไงก็ชนะหลับตาก็ชนะ <laughs> มา ลาดเลยเรา โอเคขอบัฟฟ้าแล้วกันนะทุกคน ไปไปจบเกมดีกว่าเนาะ ยืดเยื้อ ไม่ดี
หยุดข้าได้
โอเคผมไปจบเกมดีกว่า บุกเข้าไปลูกพ่อบุกเข้าไป มา มามามาย้อนเหรออ่าให้ มังกร ฆ่าโอเค <laughs> ง่ายๆครับผมชิวๆเลย ก็โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับ realme C เจ็ดสิบห้า นะครับตัวชิปก็จะเป็นตัว Mediatek Helio G เก้าสิบสอง Max นะครับลองเล่นเกม ROV ให้ทุกคนดูผมปรับสุดนะโดยรวมแล้วภาพรวมแล้วก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ frame rate อาจจะไม่ได้นิ่งอยู่ที่ ห้าเก้าหกสิบ เนาะถ้าเรา on หนักๆเนี่ยมีลงลงมา สี่สิบ ต้นๆให้เห็นบ้างนะครับแต่ถ้าฟาร์มเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ประมาณนี้โดยรวมแล้วภาพรวมแล้วก็ถือว่าทำออกมาได้ได้ดีครับผมก็โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกันเนาะก็แน่นอนครับจุดเด่นของเขาเลยก็คือในเรื่องของความแข็งแรงความทนทานของตัวเครื่องนะครับสำหรับเจ้า realme C เจ็ดสิบห้า เครื่องนี้ ก็ยังไงฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ